เออเขาไม่เคย
ดีดี
เอาว่าบ้าง
เฮ้ย
วัวสดตายด้วยบัดนี้
เฮ้ยมาค่ะ
ใส่โตมันนะ
อย่าพึ่ง
ฮะ
อย่ามาถ่ายเลยล่ะ
โอ้ยสีไทยเนาะ
เอาให้สาวเขาสิเฮ็ดอยู่สิงานนี่มันกินขี้หมา เฮ็ดที่ปูเข้มไหมที่ปูขี้หมาเขาสิเฮ็ดปูเข้มอยู่ติ
ได้ยักโตแพ้วะ
บ่ได้
บ่ได้ คือบ่ได้
อ่านเพวะอ่านเพวะขุดขุดขุดเห็นหูเสือ
อ่า
อ่านเห็นหูเสือบอกว่าหูหรอ
เพราะว่าปูขี้หมาข่อยสิเฮ็ดปูเข้มกินอยู่นี่ดอก
หูหลอกโอ้
นี่คือหลักฐานเบิ้ง
เออ
มาดูนะคะมาดูฝีมือฟ้า
แม่กระเป๋าเงินมา
อย่า
ใสนะคะ อย่าบังนะ
มาถ่ายเลย
หูเสียครับ
บ่ได้เสีย
ฮะ หูเสียครับ
ไงอย่าเสียงเลยวะ
โอ้มีการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับทีนี้ครับ
เอา
เปลี่ยนอุปกรณ์
ว่าเอาน้ำพ่อไป
เดี๋ยวมันนี่สอบกัน
เอามานี่เอามานี่
พออย่าง
มาคอมาเก็บมาก่อนแอบออกแอบออกลูก
พอออกให้หน่อย
มันบ่เขาพอจะไปออก
มาดูครับ เปลี่ยนอุปกรณ์แล้วจะเป็นยังไงครับ มั่นใจว่านี่ฟ้าว่าสิได้
บ่
ฮะ
บ่
ห่วย
มันได้หลายโตอยู่ดิเออ
บ่มั่นใจ <laughs> อันนี้ครูของใบเฟิร์นสินี่
เออ
โอ้ผู้ในเจ้าของมาแล้ว <laughs> ตัวซอยหลายบ่นี่ไผครูซอยเนี่ย
ยอมแพ้กับผู้นี่วะ
ฮะครูใบเฟิร์นบ่นี่ฮะครูใบเฟิร์นบ่
มันเลิก
ตัวซอยติละตัวซอยหลายติละ
อีซี่เลิก
ครูใบเฟิร์นนี่ ถือซื่อๆแมันบ่
ไปแล้วจริงแล้ว
ตัวซอยเพียงเลยคือหาตัวเขากับเมียบ้านแล้วล่ะ
นั่นนั่นได้อีกแล้ว ไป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 เอา
ตัวเขากับเมียบ้าน
นี่เบิ่งมืออาชีพนี่
โอ้เต้นเต้มึงได้ออกทีมึงได้ออกโทรศัพท์แล้วมึง เดี๋ยวไปลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปลงช่อง YouTube เลยดิ
เอาไปผันผัน
ป้าได้บักหลายได้นี่
อย่าเอาไปลงอย่าเอาไปลง
ห่วย
เอาแต่ผันลงเด้อเออ
นี่ได้คนดังเนาะ คนดังข้ามคืนเนาะ นี่นะครับ รูปูนะครับ
หูบักใหญ่
หูบักใหญ่นะครับ สามหูมันตัวนี้
อืม
คนมาดูนะครับ มืออาชีพนะครับ มืออาชีพนะจ๊ะนี่เด้อมืออาชีพนะครับ
ก็ได้เอ๊ะส่งไปให้ให้ใช้ให้มาเย็นมาเกินเขาก็เบิ่งตัว
ไผก่อ
ให้ส่งให้เท่าสายกับมันนิดเบิ่งแหน่ว่าแม่ก้นปู
คือบ่เบิ่งตอนนั้นถ่ายรูปมันใส่แว่นตามันไง
ใช่เหรอนี่มืออาชีพครับ
ห่างไม่เดี๋ยวเก่ง
ฮะ
ห่างไม่แล้ว
ย่างไม่ติยาย
หูหลายหูหลายตัวนี้ห่มนี่
อืม
เนี่ยปองมาขุดอยู่นี่จนเสียมหัก
หูหลายอยู่ ให้แคน
เอาอันนี้อันนี้มือสมัครเลยนะบ่
ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้วมืออาชีพพุ่นลูกเจเอ
อุ๊ย
ฮะ
ฮะ
ถึงอาทิฟ้า
ไม่ใช่
นั่นถ่ายรูปเขาได้หุ่น
จ้า
ขุดถ่ายรูป
นี่ลุ้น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 
เขาได้ตลอดละ
เฮ็ดได้ไหนก็มายังก็มื้อนี้บอกกันนะ
งานก้อนปู
ก้นปูได้ยักตัว
ว่าได้
บ่ได้หวาย
ผู้หนาด้วย
เอ๊ะ
แม่เอที่ลงโทรศัพท์ลงอยู่แม่นพุ่นนี่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาได้และตีตัวว่าหันนี่
เ
เอาโอ้พลาดไปเองได้วะ
พ่อก้น
นั่นเห็นไหม
นี่ไง ของแท้
ตัวไอ้ปู
นี่ไหนคืออีปูคัง ปูคัง
จะ
ฮะ
หนีมือหนีมือจักโตกันอ่ะ
ว้ายบ้าตีไม่กันเลยไอ้ปูนี่มือมาดิแม่
อันนี้แกง แกงขุดปูนะคะ ลูกแกงขุดปูนะคะ วันนี้ แกงก้นนี่
ทางนี้ค่ะ
ทางไหนทางไหน
พูด
ทางพุ่นโอ้ยแม่นี่ได้เอ็กโตไปนี่
มันบ่ขึ้นมา
มันเอ่อมันที่ขึ้นยังไงมันอยู่ในหูเหรออย่านี่ครับได้เต็มถังแล้วครับ
อ่าเจ้าไหนวะ
กิโลละแปดสิบเด้อค่ะดูนี่
บอ
ไปที่ปูจ้า
ตัวน้อย
อันนี้สิกินจังมือนี่เนี่ย
เฮ้ยกิน
หลายๆมือดิเนี่ย
ลายมืออีดินี่ดองไว้ที่ตำหู
โอ้เอาไปดอง
เออ
เราจะกินโดนดิ
ดองให้กินโดน
โอ้ มีการถนอมอาหารครับ ดองครับ
ดองตำมะละกอ
ตำมะละกอก็
ดองเส้นตำมะฮุง ป้าดอันนี้หลายหูเลยนี่
ดูสิ
คุณนะ
ใครวะใครเอาเพีย
เฮีย
อืม
อืมของแท้เลยนี่คุณ
อืม อืม เราจะเขี่ยให้ดูนะคะ
นี่
อันนี้ก็บ่มันหูเด้
แต่ อันนี้ยังค่ะนะแม่วะ
หูแหลก
ฮะ
หูแหลก
หูแหลกคือหยัง
เมื่อแหลกแห้งดี
หูแหลกคือหยัง
อะไรห้างลี
อิหยังแห้งหลี
ใช่ว่าใช่ว่า
แห้งหลีคือหยัง
จับอะไรจับอะไร
แห้งดียังแค่ว่า
จับบ้างนะจับบ้างนะ
จับจับจับอย่าให้มันหนีอีปีเด้
นี่แหละ
ว้า
เออจับมันสั้นละ
อ่าจับได้ไหมจับได้ไหม
เออน่ะ
จับว่าแมนจับตัวมัน
จับเออ
จับจับ
เออนั่นน่ะจับถิ่มใส่คูเลย
เอาใส่ไว้ใส่
เร็วๆอย่างรวดเร็วนี่
เออเร็ว
เยี่ยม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 
แต่เล็กน้อยมันจับได้เห็นบ่นั่น
เขาสิได้ลงเฟซลงนั่นเนาะ
<laughs>
น้องควายตัวไปอันนี้มันน้องควายได้แล้วคนน่ะ
เอามาคืนด้วยนะ
อยู่ใส่อันนี้ นี่เป็นตะคือป่ะเนี่ย
ยา
มันได้แล้วแม่นติ
ยา เออท่าไหนเป็นได
กูน้อยหยิบมา
นี่
กูว่าแม่นคนนั้นแต่ว่า
ฝีมือยายผันนะครับ
บ่แม่นดอก
แจ๋ว
แจ๋วเขาว่า เห็นบ่แจ๋ว
เราไม่ก็ดูยังกับหัน
เก๋า
แจ๋วได้มาแล้วใส่วะ
อืมจ้าพี่ผู้ปูเห็นบ่
โอ้อันนี้หูบักใหญ่ครับ
บอกว่าคนนึงนี่แหละเด้ค่ะ
เฮียเบิ่งครับเบิ่งครับ
นี่ฟองจนได้อันห่อกลับบ้าน
โอเคถอยถอยเลยสิคุณเห็นบ่หูปูจะหูใหญ่ๆ
เทโด
เช็ดโดพุ่นแล้วคนไปเฮ็ด
นี่นี่นี่
อุ้ยน้อง
ปาดหูนี่นี่ ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
ถ้าเห็นอย่างอ่ะ
นี่เงีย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 
นะ นี่นี่ครับถึงแล้วครับ
ดูดูดู
ถึงแล้วครับ
อะเดี๋ยว
เฮ้ย
อะ
นี่ โอ้โห ปูแม่หรือปูเถิงเนี่ยสาว
แม่
นี่เฮิรนปูแม่คัง
แม่เอ้ามันบ่เออแม่แล้วนี่
แม่นเนาะ นี่
อืม
สุดยอด สุดยอดมีทั้งปูแม่
ห้าห้า ห้า
ตัวนี้มันบ่คักเด้อครับ
เพิ่น
ตัวนี้ไอ้บัก
อีเป้ย
โอ้
เดี๋ยว
ปะเอ้
โอ้ย
ยเดี๋ยว
ตายไปนี่ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ มาดูรูนี้นะครับ
กูเสียสละเด้
ไอ้ป้าไอ้ป้า
กูนึงกูเสียสละ
นี่
ปูแม่
ปูแม่นะครับฟาดนี่ดิ นี่ดิหูนะพัน
เออเห็นไหมเป็นมือกัน
อ๋อ
ฟังหน้าอีกจ้าเออฟังหน้าดิ
เจ้าของหายเสฮะ
เป็นไว้ถมหูดิ
เตี้ยโอ้ยก็ละทมดิมาทมดอกคือว่ายง
ใส่หัวหน้าให้
เออไอ้ถึงแล้วถึงแล้วครับ นี่ อาหารชั้นเลิศกิโลละแปดสิบเด้อเดี๋ยวนี้ซื้อบ่แม่นถูกๆเด้อ
หากินยาก
แม่นอันนี้ อันนี้อีหยังนี่ ปูขี้กันเดี๋ยวนี้
ที่ปูขี้กัน ปูแม่ว่ะ
มาดูทีมสาวๆสิ
ไปกันนะนั่นอ้าเป็นได
อ้าว สาวๆยอมแพ้สาวๆแม่สาวก้นปูไหมเอ้า อะไรนั่น
นายพอพอน
ก้นปูได้แก้พาแล้วครับทีนี้
แม่
นี่เดฟ้าหูหนึ่งอะ ฮะ
มันบ่ให้
โอ้หามก้นขางกันแท้ เพราะว่ากันแท้สิขาด
ผมยอมแพ้ครับ
ยอมแพ้โอ้
เอาไว้ไหน
กดไม่ได้ครับ พอแล้ว พอแล้วอันบ่นี่
แม่นสิไปหางัว
เบิ้งครับเบิ้งสุดยอดฝีมือยายพันธุ์ล้วนๆ น้องนนท์กินเป็นปะ
กินกินเป็นน่ะจ้ำกระดองน่ะ
ถ่ายดูกันน่ะ
นี่ อันนี้ฝีมือยายสาวนี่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 
โอ้ยมาไทย
นี่ฝีมือยายสาว
ปูตัวงามเนาะ
ซูมซูมแมน
เออเออนั่นน่ะอู้สวยดีว่ะ
เออ สวยสวย
เนาะ
แมนจ้า
โอ้